สวัสดีทุกคนทุกท่านผู้ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังผ่านทางช่องทางมหาแหม่งนะครับ กขสี่หนึ่งครับรุ่นนี้ก็ โดนออกช่วงออกดอกช่วงออกรวงนั้นก็โดนฝนมานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ออกรวง หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมซึ่งเราจะมาดูนะครับผมสภาพหลังออกเกสรออกรวงนะครับผมตัวนี้เกสรก็ทิ้งพลาวหมดนะครับผมเป็นคราบที่ติดอยู่ตรงใบนี้ก็คือ อ่าเป็นลักษณะของ เกสรหรือพอเลนส์นะครับผมเนาะเกสรตัวผู้ที่มันมาติดค้างอยู่กับใบเพราะว่าใบนั้นมีความชื้น มีฝนตกลงมาแล้วพอเกสรร่วงไปติดนะครับผมมันก็เกาะอยู่ที่ ที่ใบนะครับผม ตอนนี้ข้าวก็ ออกรวงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เอาเป็นว่า ผมมีหนึ่งเรื่องราวประเด็นที่มาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้เอาไป รับชมรับฟังนะครับผมนี่พอดีเห็นเคสเลยอย่างนี้นะครับ คือการออกออกรวงแบบนี้นะครับผมเนี่ยนานๆจะมีให้เห็นนะครับผมซึ่ง แบบนี้มันก็คือเป็นโรคกาบใบแห้งใบเน่านะครับผมที่เกิดจาก กลุ่มเชื้อรานะครับผมเนี่ย อันนี้จะค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเห็นไหมครับว่าเอ่อพอกาบใบมันแห้งนะครับผม มันก็จะเป็นท้องท้องแตกท้องพังแล้วก็ออกรวงมาเสียหายซึ่งโรคนี้นะครับผมหลายคนหลายท่านถามในฤดูที่ผ่านมาว่าจัดการยังไงป้องกันยังไงนะครับผมอย่างนี้มันมันมันถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจัดการไม่ได้แล้วนะครับผมมันต้องทำการ รักษาส่วนที่เหลืออยู่เท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตัวนี้วิธีการป้องกันนะครับวิธีการป้องกัน ก็คือต้องป้องกันตั้งแต่ระยะที่ท้อง หรือเราทำให้ข้าวนั้นแกร่งตั้งแต่ช่วงข้าวที่กำลังท้องแบบตั้งแต่ท้องอ่อนๆมาจวบจนว่าท้องแก่แล้วก็ออกรวงในที่สุดนะครับผมมันถึงจะลดปัญหานี้ได้สังเกตว่าคือในแปลงในแปลงไหนที่มีการจัดการช่วงท้องที่ดีๆ นะฮะมันก็จะปัญหาเหล่านั้นก็จะน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าแปลงไหนที่จัดการเรื่องช่วงท้องไม่ค่อยได้นะครับผมมันก็จะเกิดปัญหาไอ้พวกรวงแดงรวงรวงแดงรวงกาบใบแห้งใบเน่าเนี่ยเยอะมากๆนะฮะซึ่งตอนนี้ มันเป็นปัญหาหนักเพราะว่า ฝาฝนมันตกในช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงตากเกสรพอดีซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่ข้าวนั้นมีความอ่อนแอค่อนข้างมากและเกิดเอ่อเกิดเป็นรวงแห้งรวงไหม้อย่างที่บอกนั้นนะครับผมได้ค่อนข้างมากเลยนะครับผมซึ่งมันก็เป็นไปตามกลไกธรรมชาติถ้าเราไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมันก็จะทำให้ข้าวเราเสียหายได้ค่อนข้างหนักและไวนะครับผมคืออ่าประเด็นที่จะทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้เนาะนะครับเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ป้องกันตั้งแต่ช่องท้องนะครับผมมันก็จะเป็นน้อยนะครับผมก็อย่างที่ผมแนะนำทุกคนทุกท่านไปนะครับผมว่าใช้อะไรนะครับผมคือ สาเหตุของโรคเหล่านี้นะครับผมมันเกิดมาจากเชื้อรานะครับผมดังนั้นสารที่เราควรใช้ก็คือสารป้องกันและกำจัดเชื้อราเนาะสารป้องกันกำจัดเชื้อราที่ใช้ก็ที่ผมใช้ไปล่าสุดก็คือตัวไอโซพาราแซมนะครับผมบวกอะซ็อกซิสโตบินหรือตัวรีเฟกอีโวนั่นแหละนะฮะซึ่งมันก็มีผลช่วยให้ข้าวนั้น ก็อย่างที่เห็นนะครับผมเนี่ย ใบธงใบ ก้านใบต่างๆมันสวยนะครับผมมันเขียวแล้วมันก็ไม่ค่อยมีโรคซึ่งพอมันไม่ค่อยมีโรคนะครับผมมันก็ส่งผลให้ข้าวนั้น รวงมันก็ปัญหาน้อยนะครับผมแต่มันก็ยังมีเม็ดด่างให้เห็นบ้างนะครับเนาะไม่ใช่ไม่มีเลยมีให้เห็นบ้างแต่ว่ามีค่อนข้างน้อยซึ่งแน่นอนครับก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของเนื้อสารนะครับผมทำ ทำให้ข้าวนั้นมีความสมบูรณ์ได้ค่อนข้างมากแล้วก็ป้องกันโรคได้ค่อนข้างดีนะฮะถ้าเกิดว่า เราใช้สารที่ดีแล้วนะครับผมจังหวะจังหวะโอกาสนะครับผมก็มีผลด้วยถ้าเกิดว่าเราใช้ช้าหรือเร็วเกินไปนะครับผมการควบคุมของมันประสิทธิภาพของมันก็ไม่เต็มที่ดังนั้นเนื้อสารตัวนี้นะครับผมเขาแนะนำให้ฉีดให้ใช้ในช่วงที่ข้าวกระถางปลาทูหรือเขาเรียกว่าข้าวกำลังเริ่มเริ่ม ตัวเริ่มเริ่มเริ่มท้องนั่นแหละครับผมพอเริ่มท้องเนาะก็คือผ่านผ่านช่วงอายุครึ่งหนึ่งของอายุข้าวทั้งหมดมาประมาณสักเจ็ดวันสิบวันเขาจะเข้าสู่ระยะกระถางประตูกระถางประตูก็คือไอ้ช่วงช่วงข้อข้อของใบธงแบบนี้นะครับผมมันไปตรงกับใบสุดท้ายของ อ่าของต้นข้าวนะครับผมมันจะทำให้ตัว ข้างในเริ่มสร้างเกสรนะครับผมพอเริ่มสร้างเกสรเขาเรียกว่าข้าวกระถางประตูนะครับผมถ้าเราใช้เชื้อราช่วงนี้มันก็จะช่วยป้องกันนะครับผมแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ข้าวนั้นมีความแข็งแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็แปลงนี้อย่างที่ผมฉีดพ่นไปก็คือผมฉีดพ่นตัว Reflex Evo ไปนะครับผมข้าวมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมมีเม็ดด่างเม็ดลายบ้างนะครับผมไม่ใช่ไม่มีเลยมีบ้างนะครับผมแต่ว่าข้าวไม่ได้ไม่ได้เป็นเม็ดลีบนะครับผมแล้วก็ผสมเกสรติดค่อนข้างมากคือตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งที่เราชอบก็คือในส่วนของเอ่อ ตัวเกสรตัวผู้นะครับผมมันเยอะมากนะครับผมพอเกสรตัวผู้มันเยอะมันพราวช่วงเช้าๆช่วงช่วงแดดช่วงสายๆนะครับผมมันจะมันจะทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าข้าวนั้นถูกผสมเกสรค่อนข้างดีดังนั้นปัญหาเมล็ดลีบมันจะน้อยลงนะครับอันนี้คือการเลือกใช้สารเนาะนะครับผมส่วนท่านใดจะใช้ตามไม่ใช้ตามอันนี้ผมไม่ซีเรียสเนาะนะครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดใช้ก็เอามาแชร์กันได้นะครับผมท่านใดที่ใช้อยู่ก็เอามาแชร์กันได้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ใช้ตัวอื่นตัวใดอยู่แล้วก็คือพยายามถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนั้นใช้ได้ไหมเนี่ยอันนี้คือใช้ไปแล้วถึงถามยังไงผมก็ ผมก็ก็ตอบไม่ได้นะครับว่าว่าใช้ได้ไหมไม่ได้ไหมเพราะว่าใช้ไปแล้วนะครับดังนั้นคือถ้าใช้ไปแล้วนะครับผมไม่ไม่ถามแล้วก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันมันใช้ไปแล้วเนาะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเว้นแต่ว่าเราเก็บข้อมูลไว้เพื่อจะศึกษาแล้วก็นำไปใช้ในฤดูถัดไปเท่านั้นนะครับก็วันนี้คงจะอัปเดตนะครับผมก็ขอ ซี หนึ่ง อย่างที่เราได้ทำมานะครับผมเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ห้าไร่เนาะนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ห้าไร่ก็คงจะ ไม่นานวันนะฮะก็จะเข้าสู่ระยะโค้งงวยแล้วก็เดี๋ยวจะทำการฉีดรับรวงแล้วนะครับผมตอนนี้จะทำการฉีดรับรวงแล้วไม่กี่วันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตอีกหนึ่งแปลงที่กำลังสุกนะครับผมใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับผมกะว่าภายในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าเท่านั้นนะครับผมถ้าตามอายุนะฮะก็วันนี้คงจะเอามาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมเกี่ยวกับโรคที่เกิดจาก เชื้อราต่างๆนะครับผมในช่วงระยะข้าวท้องมีความสำคัญค่อนข้างมากและเราต้องจำเป็นต้องป้องกันเพื่อที่จะลดปัญหาและไม่ให้เกิดการระบาดหรือการเข้าทำลายของโรคนั้นๆนะครับผมวันนี้ก็คงจะมีประเด็นเพียงเท่านี้ท่านใดที่มีคำถามสงสัยนะครับผมก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ได้ใต้โพสต์วิดีโอนี้หรือเข้าไปกดติดตามเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมแล้วก็นำภาพนำวิดีโอต่างๆนะครับผมเข้าไปโพสต์เข้าไปโพสต์นะครับผมเข้าไปโพสต์ไปสอบถามพูดคุยเพื่อให้สมาชิกหลายๆคนที่อยู่ในนั้นนะครับผมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเป็นการนำความรู้มาแชร์ให้กันและเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในท้องไร่ท้องนาของตัวเองนะครับวันนี้มหาแหม่งคงมีประเด็นมาฝากกับทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้วันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งมหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ